สวัสดีครับผมเอิร์กจาก Farmluxguppy and Molly นะครับผมคลิปแนวนี้เนี่ยจะเป็นคลิปวิธีการเตรียมตัวยังไงเมื่อจะเลี้ยงปลาในช่วงหน้าหนาวนะครับผมหรือสำหรับคนที่เลี้ยงปลาอยู่แล้วเนี่ยในช่วงหน้าหนาวเรามีการรับมือยังไง หรือถ้าเราเจอปลาซึมอะไรพวกนี้เนี่ยเรามีการรักษาเขายังไงนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปนี้จะมีความรู้อะไรบ้างนะครับ อ่าแล้วก็ในคลิปนี้เนี่ยวิธีที่ผมแนะนำไปเนี่ยอ่าเป็นประสบการณ์จากผมนะครับผมซึ่งเอาไปปรับใช้กันเอง เป็นแบบว่าเอามาแชร์กัน แล้วก็วิธีนี้เนี่ยจากที่ผมทดลองมาใช้ได้ทั้งในปลาหางนกยูงแล้วก็ปลาบอลลูนนะครับผมซึ่งช่วงนี้เนี่ยอย่างที่ทุกคนทราบกันนะว่าไทยเนี่ยมันมีช่วงช่วงอากาศหนาวซึ่งในแต่ละปีก็อยู่มาสักอาทิตย์สองอาทิตย์ไม่เกินนี้นะครับผม ซึ่งช่วงอากาศเย็นอ่ะสิ่งที่แก้ได้มากได้ได้ง่ายที่สุดเลยนะครับผมได้ง่ายที่สุดนะคือการติดฮีเตอร์ อันนี้พูดถึงในคนที่เลี้ยงแบบเลี้ยงสวยงามตู้สองตู้ วิธีที่จบเลยอ่ะคือการเลี้ยงใน ฮีเตอร์หรือว่าในตู้ปลาปกติแล้วติดฮีเตอร์แค่นั้นเลยคือจบ แต่มันจะมีบางกรณีที่อย่างเงี้ยที่ผมเป็นฟาร์มหรือว่าเราเลี้ยงหลายตู้เนี่ยลอง pan ไปเลี้ยงหลายบ่อแบบเนี้ยมันเป็นไปได้ยากมาก ที่เราจะมานั่งติดฮีเตอร์ในแต่ละช่องในแต่ละตู้นะครับผมซึ่งวิธีการวันนี้ผมก็จะมีมาแนะนำนะว่าเอ้ยจะเราจะจัดการยังไง แต่ว่าก่อนจะไปพูดเรื่องนั้นเดี๋ยวผมพูด บางเรื่องก่อนที่แบบหลายๆ คนที่เป็นมือใหม่คือช่วงเนี้ยทั้งปลาบอลลูนกับหางนกยูงเนี่ยมีมือใหม่เข้ามา อยากจะทดลองเลี้ยงปลาค่อนข้างเยอะแล้วหลายๆคนน่ะยังเข้าใจผิดอยู่เรื่องนึงที่ผมเจอบ่อยมาก คือการเลี้ยงปลาในห้องแอร์นะครับผม หลายๆคนจะชอบเข้าใจว่าปลาบอลลูนกับหางนกยูงเนี่ยชอบน้ำเย็นจริง ๆ ไม่ใช่นะครับ แต่ว่าไปทดลองกันเอาใครที่เลี้ยงรอดก็โอเคไป แต่อันนี้เป็นจาก ประสบการณ์ที่ผมเลี้ยงมานะครับผมแล้วก็จากข้อมูลในหนังสือที่ได้อ่านมา ซึ่งปลาหางนกยูงและปลาบอลลูนเนี่ยอุณหภูมิที่ควรควรจะต้องเป็นนะก็คือ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศา คือถ้า safe safe ใน ยี่สิบเก้า สามสิบ นี่โอเคแล้ว ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด พอไหวนะครับผมแต่ว่าถ้าเย็นกว่านั้นอะปลามันจะเหมือนช่วงนี้แหละ ปลาสังเกตได้ถ้าเรามีเราไม่ได้ติดฮีเตอร์แล้วอุณหภูมิน้ำมันเย็นเนี่ยอ่าปลาเราเนี่ยจะว่ายน้อยลงว่ายช้าลงกินน้อยกินน้อยเนี่ยสังเกตได้ง่ายมากนะครับผมซึ่ง ถ้าสมมุติว่าใครที่เลี้ยงในห้องแอร์นะถ้าอยากจะเลี้ยงนะมาเลี้ยงได้ แต่ มันควรต้องติดฮีเตอร์นะครับผมผมแนะนำนะถ้าถ้าเลี้ยงในห้องแอร์แล้วเราไม่สามารถเลือกที่วางได้แบบให้มันไปหลบห้องแอร์หลบมุมอะไรเงี้ยแล้วน้ำมันเย็นอ่ะผมว่าติดฮีเตอร์ การติดฮีเตอร์เนี่ยจะเป็น เขาเรียกนะจุด setting setting แรกเลยว่าทำให้เราเลี้ยงปลาได้ในระยะยาวนะจะไม่ต้องมานั่งกังวลว่าเอ้ยปลามันป่วยเพราะว่าเออปลามันป่วยเนี่ยปลาป่วยปลาตายอะไรเงี้ย อ่าปัจจัยหลักๆมันจะมีพวกเรื่องน้ำอุณหภูมิอาหารเนาะซึ่งถ้าเราตัดเรื่องอุณหภูมิไปแล้ว เราก็ค่อยไปหาว่าเอ้ยเรื่องอื่นมันเกิดจากอะไรอะไรอย่างนี้ ซึ่งถ้าสมมุติว่าใครที่ติดฮีเตอร์ได้ติดไปเลย ผมแนะนำให้ติดนะครับผมซึ่งฮีเตอร์เนี่ยมันไม่ได้แพงนะครับผมปลาเนี่ยปลาหางนกยูงเนี่ยเริ่มต้นคู่ละสี่ร้อยนะของของที่ฟาร์มนะส่วนอ่าตัวบอลลูนเนี่ยก็มีสี่ห้าร้อยหกร้อยมีหลักพันหลักหมื่น ซึ่งการติดฮีเตอร์ตัวเนี่ยหลักร้อยอ่ะผมว่า ไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงนะครับผมแนะนำให้ติดถ้าเลี้ยงห้องแอร์แต่ช่วงนี้เนี่ยผมอ่าผมจบเรื่องห้องแอร์แล้วเนาะ ต่อมาถ้าสมมุติเนี่ยพื้นที่การเลี้ยงแบบผมอย่างเงี้ยมันไม่ได้อยู่ในบ้าน ข้อเสียเลยนะคือโอเคว่ามันไม่โดนแดด แต่ว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยลมเนี่ยมันจะผ่านเข้าเนี่ยลองลองแพนดูดิมันจะผ่านมาทุกทุกทางเลย ซึ่งช่วงช่วงแบบว่าช่วงหัวค่ำเนี่ย ลมเนี่ยมันมันจะแรงมาก แล้วก็น้ำมันจะเย็น ซึ่งถ้าสมมุติว่าใครที่เลี้ยงในบ้านเนี่ยเลี้ยงในบ้านสมมติว่าเราสามารถปิดได้ ปิดทางลมผ่านอะไรเงี้ยจะช่วยได้นะอันนี้อันนี้คือเรื่องแรกที่เราสามารถปรับได้ก่อน คือสมมุติคือก่อนหน้านี้ถ้า ผมมาติดพัดลมไว้สองตัวใช่ไหม ตรงนี้คือเอาไว้เปิดหน้าร้อน แล้วก็จะมีตั้งเวลาเปิดปิดไว้ ช่วงหน้าหนาวผมก็ปิดเพราะว่าไม่อยากให้ลมผ่าน คือตู้กระจกอะ นับว่าเป็นข้อข้อด้อยเลยกันไม่ถึงกับข้อเสียคือ ข้อด้อยอะมันทำกระจกมันมันไม่ได้หนามากมันบาง ถ้าเทียบกับโฟม หรือว่าอ่างพลาสติกนะผมว่ากระจกอะ เอ่อความเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิอะมันค่อนข้างเร็วนะเพราะว่ากระจกมันบางนะซึ่งเวลาที่มันมีลมผ่านเนี่ยมันเห็นไหมไอ้ข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นแบบ ไม่รู้เพื่อนเพื่อนมองเห็นไหมลองดูผ่านตู้นี้ก็ได้มันจะเป็นอ่าเขาเรียกนะ ซี่ๆข้างหลังอ่ะซึ่งไอ้ร่องนั้นอ่ะลมมันจะผ่านได้ค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ซึ่งตู้ตรงเนี้ยมันก็จะทำให้แบบเหมือนอุณหภูมิมันเย็น เย็นขึ้นนะแล้วก็ปลามันก็จะเริ่มซึม ซึ่ง มันจะมีอยู่วิธีหนึ่งที่ผมใช้อยู่นะตอนนี้นะ ส่วนวิธีนั้นนะก็คือการใส่ยาเหลืองคือมันจะมีคือก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปแนะนำการใส่เมทิลีนบลูไปแล้วเมทิลีนบลูหรือยาเหลืองอันนี้เป็นยาเหลืองญี่ปุ่นเมทิลีนบลูกับยาเหลืองญี่ปุ่นอะเลือกอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผมคือผมอะเมทิลีนบลูก็ผลตอบรับค่อนข้างดีแต่ว่าในปีนี้เนี่ยผมอยากลองในการใส่ยาเหลืองบ้างนะครับผมซึ่งซึ่งลักษณะการใส่มันจะเป็นประมาณนี้คือมันอาจจะดูไม่ค่อยสบายตาเท่าไหร่ในมุมแบบว่าคนเลี้ยงหรือคนที่แบบอ่าอย่างผมมันเป็นหน้าร้านนะครับแบบบางทีมันมามันอาจจะดูได้ยากหน่อยแต่ข้อดีเลยอ่ะอ่ะไอ้พวกนี้เนี่ยมันมีมันมีเหตุผลนะในการใส่มันไม่ใช่ว่าเอ้ยมันใส่แบบ มั่วๆทั่วๆนะครับผมซึ่งการใส่เนี่ยส่วนตรงเนี้ยเห็นไหมที่มันเป็นเหลืองๆเนี่ยตรงเนี้ย หนึ่งเลยมันเป็นปลาที่เราคัดมาจากฟาร์มใหญ่ นะครับผมคือเวลาสมมติเราเพาะพันธุ์มาปลามันอยู่คนละตู้คนละตู้ผมก็ทำการกักโรคอันนี้หนึ่งเลยยาเหลืองหรือเมทิลีนบลูเนี่ยมันเป็นยากักโรคเบื้องต้นได้นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เรื่องกักโรคเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดอีกทีนึงนะเพราะว่าหลายๆคนอ่ะยังไม่เข้าใจตรงนี้อยู่ยังมีการแบบเฮ้ยงงอยู่ว่าการกักโรคคืออะไรนะครับผมซึ่งอย่างไอ้พวกนี้เนี่ยคือปลามันแข็งแรงดีเนี่ยดูเนี่ยลักษณะการว่ายความกลางของหูนะครับผมแต่ว่าโอเคอย่างที่ผมบอกว่ามันอาจจะดูไม่สบายตาอาจจะดูแบบติดขัดสำหรับคนที่ชอบน้ำใสนะครับผมซึ่ง ไอ้พวกนี้เนี่ย พอเราผมอ่าไม่ใช่พอเราพอผมเนี่ยคัดปลามาแล้วไอ้พวกนี้มันเป็นปลาที่พร้อมขายพร้อมจำหน่ายพร้อมส่งผมก็จะทำการอันนี้คือสดๆเลยนะเกลือยังไม่ทันได้ละลายเลยผมก็มีการเอาปลามาลงน้ำปุ๊บใส่เกลือใส่ยาเหลืองใส่ยาเหลืองเนี่ยหนึ่งเลย มันเป็นการกักโรคเบื้องต้นผมก็ใส่อย่างเงี้ยอยู่ประมาณสัก สาม สี่ ห้าวันแรกนะครับผมซึ่งเลยหนึ่งเลยยาเหลืองเนี่ยช่วยเรื่องการกักโรคฆ่าเชื้อโรคเชื้อโรคนู่นนี่นั่นนะครับผมแล้วก็ป้องกันจุดขาวอันนี้อันนี้จากจากส่วนตัวนะทุกคน ย้ำไว้นะคือเอาไปปรับใช้ฟัง แล้วฟังไว้ถ้าอยากลองก็ไปลองทำตามได้ คือช่วงนี้พอหน้าหนาวเนี่ยตู้ที่ผมแบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันค่อนข้างอ่อนไหวคือมันมีนะปลาบางสายพันธุ์อย่างเช่นพวกปลาตาแดงอะไรพวกเนี้ยเนี่ย Dumbo Blue Tail เนี่ยมาดูดิ พวกเนี้ยมันจะค่อนข้างบางนะครับผมมันเป็นปลามันปลาตาแดงเนาะซึ่งมันพอมันจะค่อนข้างบางเนี่ยผมก็ทำการแบบอ่ะหยอดยาเหลืองไว้หนึ่งเลยเรื่องการกักโรคด้วยปุ๊บแล้วก็ป้องกันเรื่องแบบว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยซึ่งมันผมอะรู้สึกว่ามันช่วยได้นะแต่ว่ามันจะต้องมีวิธีการทำซึ่งอันนี้ผมย้ำนะครับทุกคนฟังไว้เป็นวิธีของผมเท่านั้น ถ้าอันนี้แบ่งเป็นสองกรณี <coughs> ถ้าสมมติว่าเรากักโรคนะครับผมผมจะทำการใส่ปุ๊บอันนี้คือวันแรกปุ๊บพอวันที่สองมาผมจะลดเนี่ยมันจะมีวาล์วเปิดน้ำหรือว่าถ้าใครไม่มีอ่ะก็ใช้การดูดน้ำดูดขี้ปลาไปเลยก็คือดูดน้ำออกครึ่งหนึ่งนะครับผมในตู้นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะแล้วก็ทำการเติมน้ำใหม่เข้าไป เติมน้ำใหม่พร้อมกับการใส่เกลือ เกลืออันนี้น้ำสี่สิบลิตรผมมันใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะหรือสองช้อนโต๊ะนะครับผม แล้วก็ใส่ยาเหลืองทำซ้ำอย่างเงี้ยในช่วงสามวันแรกอะผมจะงดอาหารเลย ในในช่วงที่เอามาสามวันแรกปุ๊บ ทำอย่างเงี้ยซ้ำอันนี้ในกรณีที่เป็นการกักโรคนะไม่ใช่รักษาปลาป่วยหรือปลาซึมนะครับผม ซึ่ง วิธีนี้ค่อนข้างได้ผลโอเคว่าปลามันดูดูแบบร่าเริงแล้วก็ไม่ได้มีเรื่องโรคติดต่อนะครับค่อนข้างแบบ safe ได้เนี่ยดูดูลักษณะการว่ายของเขาได้นะถ้าปลาปลาป่วยปลาซึมมันจะไม่ได้ว่ายแบบนี้นะครับผม แล้วอีกเรื่องหนึ่งโอเคเรื่องการกักโรคผ่านแล้วนะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าสมมติในกรณีที่เราเจอปลาซึมแบบ คือทุกคนใครที่เลี้ยงปลาหางนกยูงเลี้ยงตาแดงหรือตาดำก็ตาม ผมว่าถ้าคนที่เลี้ยงมานานแล้วอะจะต้องเจอเรื่องแบบปลาหางลีบหรือจุดขาวถ้าเราไม่มีฮีเตอร์อ่ะอันนี้คือไม่มีฮีเตอร์นะเพราะผมอะไม่มีฮีเตอร์นะครับผมซึ่ง ถ้าผมเจอนะผมก็ใส่เนี่ยยาเหลืองแต่ว่าจะใส่เข้มข้นกว่าหน่อยก็คือเราสังเกตสีน้ำเอาอันนี้มันไม่ได้มีอัตราส่วนตายตัวนะครับผมคือยาที่ผมใช้มันจะมามาเป็นผงแล้วก็เอามาละลายน้ำเอาซึ่งพอละลายน้ำอ่ะก็เราก็บีบเอาถ้าสมมติเป็นการกักโรคเราก็ใส่ยาบางๆแต่ถ้ารักษาเนี่ยก็อาจจะเข้มขึ้นมาหน่อยอันนี้อันนี้คือ feeling เนี่ยผมไม่มีแบบว่าอันนี้เป็นใช้เขาเรียกนะใช้ประสบการณ์อย่างเดียวเลยนะครับผมซึ่ง ถ้าสมมติว่าปลามันซึมเนี่ยผมก็ใส่เข้มหน่อยแต่ว่ามันต่างตรงที่ถ้าเราพอวันที่สองเนี่ย การกักโรคเนี่ยเราเปลี่ยนน้ำแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แต่ว่าถ้าสมมติว่ามันปลามันซึมเนี่ยพอปลามันซึมหรือว่าปลามันป่วยเนี่ยการใส่เกลือไปมันจะไปเร่งเมือกมาแล้วมันทำให้น้ำมันค่อนข้างขุ่นนะครับผมซึ่งผมก็จะทำการเปลี่ยนน้ำเยอะหน่อยก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หมายถึงเอาน้ำออกนะแล้วก็เติมน้ำใหม่ช้าๆซึ่งวิธีนี้ผมว่าก็ค่อนข้างได้ผลนะคือจริงๆการเปลี่ยนน้ำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะไม่ได้มีข้อแย่เสมอไปอย่างในปลาบอลลูนเนี่ยอยากจากที่ผมฟังฟังมานะแต่ว่าอันนี้เป็นวิธีที่ทดลองอยู่นะครับแค่มาเล่าสู่กันฟังแล้วกันว่า บางทีการเปลี่ยนน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันทำให้ปลามันสดชื่นแล้วก็โตไวขึ้นนะครับผมอันนี้ จากที่อ่านมานะครับผมแต่ว่าอันนี้ผมก็มาลองอาหารนกยูงก็โอเคนะครับผมปลาเวลาที่มันป่วยเนี่ยพอมันคายเมือกออกมาหรือว่าบางทีมันมีปลาตายอยู่ในบ่อเนี่ยการที่เราเปลี่ยนน้ำมาได้น้ำใหม่เนี่ยมันก็สดชื่นมากขึ้นนะในตัวที่แบบว่ามันยังโอเคอยู่ซึ่งโอเคการใส่ยาเหลืองเนี่ยก็ถือว่า ค่อนข้างโอเค เพื่อนๆลองไปใช้กันได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่ผมมาแบบว่าแนะนำเบื้องต้นนะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครไม่มียาเหลืองเมทิลีนบลูก็ใช้ได้นะ เมทิลีนบลูคือน้ำสีฟ้าๆนะครับผม แต่ว่าอย่างที่บอกไปเมทิลีนบลูผมเคยทำคลิปไปแล้วเมื่อปีที่แล้ว ปีนี้มาลองทำเป็นยาเหลืองกันบ้าง เปลี่ยนโหมดกันบ้างนะครับผม ก็ทั้งหางนกยูงและปลาบอลลูนเนี่ยใช้วิธีเดียวกันเลย ก็คือใช้ได้ผลนะ แต่ว่าข้อดีของปลาบอลลูนหน่อยคือมาดูนี้แหละ มาดูดูแม่เลเทสกันคือข้อดีอ่ะมัน อ่างแบบนี้มันคือสองร้อยลิตรทุกคน ซึ่ง ข้อดีของอ่างพวกนี้มันจะทำให้อุณหภูมิน้ำอ่ะมันเปลี่ยนได้ค่อนข้างช้านะครับผม เห็นไหมเนี่ยบ่อบ่อใหญ่ขนาดคือถามว่ามันมันเย็นไหมมันเย็น แต่ว่าอย่างที่หลายคนอาจจะรู้แหละว่าปลาบอลลูนอ่ะมันค่อนข้างมีความ อดทนกว่า หางนกยูงนะครับผมแต่ว่าวิธีการเลี้ยงคือมันเหมือนกันนะเป็นเป็นปลาที่พื้นฐานเนี่ยเลี้ยงง่ายเหมือนกัน แต่ว่าบอลลูนเนี่ยมันจะมีความรู้สึกทนกว่า เพราะว่าด้วยตัวมันใหญ่กว่าด้วยนะครับผมแต่หางนกยูงเนี่ยก็สามารถใช้วิธีผมได้เนี่ยลองแพนไปดิเหลืองตอนนี้เหลืองทั้งฟาร์มแต่ว่าอันนี้มันไม่ได้เหลืองตลอดนะ เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันแรกที่ใส่ยาเป็นวันแรกที่เอาเอาปลาจากฟาร์มใหญ่มา ซึ่งพอพรุ่งนี้ผมเปลี่ยนพอเปลี่ยนไปปุ๊บสักวันที่สามวันที่สี่เดี๋ยวมันก็เริ่มจางลงแล้วพอจางลงก็กลับมาสู่โหมดปกติ อันนี้มันเป็นเหมือนการกักโรคเบื้องต้นแล้วก็มีบางตู้ซึมๆแล้วก็สามารถใส่ได้ เออวิธีสังเกตอีกอย่างหนึ่งทุกคน ปลาเวลาซึมๆมาเราสังเกตได้สมมติว่าปลาหางนกยูงสมมติอะยกตัวอย่างพวก blue tail แล้วกันไอหางใหญ่หางพิ้วๆเนี่ยถ้าสมมติเราซื้อมาวันแรกๆแล้วมัน ช่วงแรกแล้วกันว่ามันแบบว่ามันดูหางมันดูบานใหญ่ แล้วก็ผ่านไปสักพักมันดูหางเล็กลงแปลกๆมันดูห่อห่ออะไรเงี้ยอันนี้สันนิษฐานเลยว่าปลามันอาจจะเริ่มป่วยแล้วแล้วก็สามารถใส่ยาเหลืองแล้วก็ใช้วิธีที่ผมแนะนำไปเนี่ยได้นะครับผมอันเนี้ย ผมลองแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับผมตอบรับโอเคคือหน้าหน้าหนาวเนี่ยคนที่เลี้ยงปลา คนที่เลี้ยงปลาอยู่แล้วนะในจำนวนที่เยอะนะผมว่าเราเจอปลาร่วงได้กันเป็นเรื่องปกติแต่ว่าอันนี้มันเป็นวิธีการป้องกันทำให้มันสูญเสียน้อยลงนะครับผม แล้วก็ไอเขาเรียกนะ อ่างแบบนี้ผมไม่เลี้ยงแค่ปลาบอลลูนนะเดี๋ยวผมมาพามาดูตรงนี้ อันนี้เนี่ยเป็นการทดลองจากจากผมทดลองมามาสัก สักเดือนเดือนหนึ่งได้แล้วผมว่าแบบนี้มันร่วงได้ค่อนข้างยากกว่านะครับผมอันนี้คือฟูโก ทั้งบ่อเลยเห็นไหม อันนี้คือไม่มีเห็นไหมน้ำน้ำใสเพราะว่าอันนี้ผมเป็นการทดลองเลยว่าอยากรู้ว่าเฮ้ยถ้าปริมาณน้ำมันเยอะๆอ่ะ มาเลี้ยงปลาเป็นยังไงแล้วผมบอกเลยว่าโอเคนะ คือจริงๆมันก็โอเคอยู่แล้วตามที่ทุกคนเข้าใจแหละว่าการที่เราเลี้ยงในพื้นที่เยอะๆปริมาณน้ำเยอะเนี่ยปลามันจะดูโตกว่าดูตัวใหญ่กว่าดูว่ายน้ำได้สนุกกว่านะครับผม ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับใครที่เลี้ยงปลาหางนกยูงจริงๆไอ้ไออ่างกระบะพวกเนี้ยมันเขาเรียกนะเป็นกระแสในในปลาบอลลูน ส่วนในปลาหางนกยูงอ่ะอ่างพวกนี้ก็เลี้ยงได้เช่นกันนะครับผมมันคืออ่างเปสองร้อยลิตรสองร้อยสี่สิบลิตรอะไรพวกนี้เนี่ยใช้ได้เหมือนกันนะครับทุกคนมันไม่จำเป็นว่าเราเลี้ยงได้แค่ปลาบอลลูนนะครับผมแล้วก็อย่างเงี้ย ทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมียอยู่ปริมาณเนี้ยโหได้ลูกฉ่ำผมบอกเลยอันนี้เอาไว้เป็นไอเดียนะครับผม ซึ่ง อ่าแล้วก็ยาเหลืองที่ผมใช้เนี่ย มันได้ทั้งการกักโรคเนาะอันนี้อันนี้จากมุมมองส่วนตัวนะครับย้ำนะครับผมคือการกักโรคที่ผมบอกไปการรักษาปลาป่วยปลาซึมจากอาการจุดขาว คือคือจุดขาวเนี่ยใครเผื่อใครไม่รู้นะมันเรียกว่าอิกนะครับผมโรคอิก น่าจะสะกดว่า ไอ ซี เอช ซึ่งไอ้พวกนี้มันคือโรคจุดขาวมันจะมาจากเรื่องอุณหภูมิในปลาทองปลาทองปลาบอลลูนปลาหางนกยูงเนี่ยเจอกันหมดนะครับผมถ้าช่วงที่อากาศมันเย็นหรือว่าแปรปรวนเร็วๆนะครับผมมันจะเกิดจุดขาวจุดขาวเนี่ยถ้าเราสังเกตเร็วรู้ว่าปลาเป็นเร็วเนี่ยมารักษาง่ายนะครับผมแต่ถ้า คือถ้าทุกปลาถ้าเราไปเจอตอนที่มันสายไปแล้วมันจะค่อนข้างยากนะครับผมถ้าอย่างพวกนี้ก็ก็ใส่กันไว้เห็นไหมคือปลาปลามันยังสีเดิมนะครับผมแต่แค่น้ำมันอาจจะดูแบบว่าเออไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยสบายตาอย่างที่ผมบอกไปนะครับผม ซึ่ง อ่าอีกเรื่องหนึ่งนอกจากการกักโรค การกักโรคกับการรักษาแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ผมใช้คือ การจัดส่งนะครับผมการจัดส่งเนี่ยก็สามารถใช้น้ำนี้ได้เพราะมันก็คือการกักโรคนะครับผมมันเป็นยาที่ใส่ไว้ได้นะครับผมไม่ได้เสียหายอะไรแล้วก็ผลตอบรับก็ค่อนข้างดีจากการ test มาผม test มาได้หลักแบบหลักเดือนแล้วนะครับผมในการใช้ในการใช้ยาเหลืองนะ ก็คือจะสลับกันใช้แหละเมทิลิมูก็ยังมีอยู่แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าปีนี้ขอลองเป็นยาเหลืองบ้างจะได้เก็บเก็บข้อมูลไว้นะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วก็อ่าหน้าฟาร์มนะครับทุกคนช่วงนี้เนี่ย ช่วงนี้จนถึงประมาณช่วงเอ้ยก็ตั้งแต่ต้นตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นไปแหละ ตอนนี้ผมอยู่หน้าฟาร์มได้ค่อนข้างบ่อยแล้วนะครับผมก็คือสามารถนัดเวลาเข้ามาไอ้อยู่บ่อยเนี่ยไม่ได้แปลว่า walk in ได้นะคือรบกวนโทรนัดเวลาเข้ามานะครับผมเพราะว่า ถ้าเผื่อเราไปกินของกินข้าวอะไรเงี้ยอยู่แถวๆนี้แหละไม่ได้ไปไหนไกลนะครับผม แล้วก็ถ้าเข้ามาก็สามารถนัดเวลาเข้ามาได้นะร้านอยู่ซอยบางนากาญจนาภิเษกสี่สิบเจ็ดนะครับผมใกล้สวนอาหารบึงใหญ่หรือว่าใกล้กับแบบว่าแถวเมกาบางนานะครับผมห่างกันแป๊บเดียว นะครับก็ช่วงนี้ก็มีเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นปลาหางนกยูงหรือปลาบอลลูนนะเอ้ย คลิปที่แล้วอ่ะมีคนสนใจ red head ไซส์ขุนเยอะเยอะมากนะครับผมเดี๋ยวผมพามาดูดีกว่า ไอที่เห็นผมปิดปิดพวกเนี้ยเผื่อใครจะคอมเมนต์ถามนะว่าเอาไว้ทำอะไรเนี่ยตะแกรงเนี้ยเอาไว้กันนกนะครับผม เอ้ย นี่นี่ดู red head ไซส์ขุนนี่ ปิดให้เผื่อมองเห็นนี่อุ้ย นี่ขาวๆเลยนะ อ่าอันนี้ดูดูดูลักษณะนะคือหัวหัวล็อกเห็นไหมบางตัวเนี่ยแล้วก็สีขาวๆดูไหมไอ้เลือดพวกนี้มาจากอะไร มาจากอันนี้พ่อแม่เขาอยู่นี่ นี่เอาให้เทียบกันเลยนะครับว่าเฮ้ย พ่อแม่เป็นยังไงก็ลูกก็เป็นประมาณนั้นนะครับผมไอ้พวกนี้ก็คือบ่อที่คัดมาแล้วเนี่ยอย่างพวกนี้เนี่ย ก็เริ่มต้นถ้าบ่อนี้นะเริ่มต้นที่ตัวละห้าร้อยขึ้นไปไม่เกินพันห้านะครับผมแต่ว่า ดาดอกจันไว้นะครับว่าในไซส์นี้นะคือถ้ามันขยับแล้วสีมันเกิดกายสีมันลอกเป็นสวยกว่าเดิมเนี่ยมันคงไม่ใช่ราคานี้นะครับซึ่งเรามีเรามีหมดนะนี่อันนี้ก็เป็น red head เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ไปเยอะแล้วนะครับผมอันนี้ก็ไม่ไม่แพง red head หลักร้อยร้อยสองร้อยมีหมดนะครับผมใครที่แบบว่าเบาๆเออหรือว่าอันนี้เป็น trick เป็น trick เล็กๆแล้วกันในการที่อยากจะสั่งซื้อปลา red head แล้วเรายังจับต้นชนปลายไม่ถูกนะครับผมอันนี้เนี่ยอาจจะง่ายสำหรับลูกค้าแล้วก็ฝั่งผมด้วยคือ สมมุติว่าเรามีงบอยู่ หนึ่งพัน พี่ครับผมมีงบพันหนึ่ง ผมอยากได้สองตัวสามตัวอะไรเงี้ยคุยกันได้แต่ราคาสมมติว่ามันก็คือตามราคาถ้าสมมติต่อตัวราคาหลักร้อยมันก็จะเกรดหนึ่งหลักพันเกรดหนึ่งหลักหมื่นก็เกรดหนึ่งนะครับก็ตามราคาตามความสมเหตุสมผลนะครับผมแต่ว่าถ้ามีงบในใจก็คือสามารถทักมาถามเราได้ไม่ว่าจะเป็นพวก red head ซากุระคารามงคาราเมลอะไรเงี้ยมีหมดเนี่ย เนี่ยซากุระคาราเมล แต่ว่าพวกนี้ก็เป็นเป็นไซส์แบบไซส์เล็กๆนะ เนี่ยไซส์แบบเดือนเดือนเดือนนิดๆเดือนเดียวเท่านั้นนะครับผมเนี่ยดูดิแต่ตัวตัวมันมันมัน ใหญ่ขึ้นแล้วนะเนี่ยเห็นไหม อ่าพวกนี้ก็มีหมดนะครับผมพวกสายพันธุ์ธรรมดามาดูแพลตินัมไหมแพลตินัมก็มี นะครับผม คือปลาหางนกยูงเรามีเรามีอยู่แล้วนะครับทุกคนแต่ว่าพามาดูไซส์ของปลาบอลลูนเพราะปลาบอลลูนเนี่ยมันแล้วแต่ไซส์เลยนะครับผม อย่างพวกนี้ก็เป็น white tiger นะไซส์ก็ขยับมาแล้วถ้าเทียบกับคลิปก่อนๆนะนี่ นี่ก็เป็นแพลตินัมเนี่ยดูตัวข้างในดิเบ้งๆทั้งนั้นเลย คือคือบ่อเนี้ยแอบกระซิบนะครับผมเป็นบ่อที่แบบว่า บ่อเก็บคือคัดแล้วผมว่าไซส์มันไซส์ทรงมันไปได้อีกนะเอาไปลุ้นลูก เอฟ สอง เอฟ สาม ผมว่าน่าจะได้ได้เทพกว่านี้อ่ะอันนี้ผมคัดไปแล้ว ก็คือหลักไอ้ถ้าถ้าบ่อนี้นะเริ่มต้นที่ตัวละห้าร้อยถ้าเป็นบ่อนี้นะครับบ่อกลางเผื่อใครเข้ามาหน้าฟาร์มครับแล้วก็จะมีตรงนี้แพลตินัม เริ่มต้นที่ตัวละสามร้อยไม่น่าเกลียดนะครับ ผมบอกเลยว่าไซส์เนี่ยเริ่มบึกๆกันทั้งนั้นแล้วเนี่ย คือผมจะทำหางพัดไปค่อนข้างเยอะนะทุกคนเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนชอบปลาอ้วนๆสั้นๆนะเห็นไหม เนี่ยแพลตินัมนะครับผมเผื่อใครอยากได้นะคือทักเข้ามาถามได้นะทุกคน แล้วก็อย่าลืมนะทุกคนโปรโมชั่นของเดี๋ยวทวนโปรโมชั่นก่อน โปรคือฟาร์มเรามันมีปลาสองประเภท เพราะฉะนั้นปลาบอลลูนปลาย้อนแสงไหมปลาบอลลูน สามคู่แถมหนึ่งคู่สายพันธุ์ที่แถมก็เป็นสายพันธุ์พื้นฐานโก โกหางพัดหางบ่วง อ่าแพลตินัมหางพัดหางบ่วงมาลายหางพัดหางบ่วงแล้วก็มี marble มี black king นะครับผมแต่ black king น่าจะเหมือนจะใกล้หมดแล้วนะครับผมถามได้นะครับทุกคน มีอยากได้ปลา top grade อยากได้ไซส์พ่อพันธุ์ก็ถามได้นะครับมีมีแบงอยู่ นะพวกนี้ก็เป็นปลาที่คัดคัดไว้เยอะแล้วเนี่ยสังเกตได้ว่าคือผมมาคัดคัดในระดับหนึ่งแล้วเพราะว่า คือคือผมอ่ะอันนี้เป็นเทคนิคแล้วกันเอามาแชร์สักนิดนึง สำหรับใครที่เอ้ยเราจะเริ่มคัดปลายังไงนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมผมให้ดูตรงนี้นะมันจะได้เห็นภาพหน่อย คืออันนี้อันนี้อย่างอย่างที่บอกนะทุกคนทุกคลิปหรือว่าทุกความรู้ที่ผมพูดไปอ่ะเป็นจากประสบการณ์ของผมเท่านั้นนะครับ นี่อันนี้ อันนี้เนี่ยมันคือซากุระบ้างเถานะครับผม คือวิธีการคัดของผมอะปลาพอมันเริ่มเดือนนึงอะผมมาตักขึ้นมาเช็คแล้วคือมีกี่บ่อก็คือตักมาหมดอะแล้วก็คัดทรงคัดไซส์ก่อนคือบางทีตัวบางตัวเนี่ยที่มันติดยาวๆนิดนึง บางทีมันมันมันยังไปต่อได้นะครับ คือพยายามเช็คทุกๆสองหรือสามอาทิตย์ หลังหมายถึงว่าหลังจาก stage สัก เดือนครึ่งไปแล้วเนี่ยตักเช็คได้เลยตักคัดได้เลยเนี่ยพวกนี้สังเกตได้ทรงเนี่ยใกล้เคียงกันหมดเลยผมไม่นับเรื่องสีนะเพราะว่าสีของปลาบอลลูนเนี่ยมันแล้วแต่คนชอบเลยในซากุระเนี่ยมันมีหลาย pattern มากมี white base มีออกเหลืองๆลายหูมีหลายสีมากน้ำตาลมีทองมีออกส้มๆมีหมดเลย คือสีเนี่ยเราไม่เราแล้วแต่คนชอบแล้วแต่คน breed นะครับผมแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดอะ ในการเลี้ยงนะอันนี้อันนี้เป็นพื้นฐานของ อ่าในหลักเกณฑ์การตัดสินการประกวดด้วยนะครับ คือทรงมาก่อนสี อันนี้ confirm ทรงมาก่อนสีนะครับอันนี้จากปากกรรมการเลยนะครับผม ทรงมาก่อนสีซึ่งทรงเนี่ยแนะนำให้คัดทรงก่อน หลุดยงหลุดยาวเนี่ย ถ้าเราทำปลาสั้นอะ ไม่ต้องเก็บนะครับเก็บสั้นๆนะครับผมพวกแต่ว่าพวกเนี้ย อันนี้ผมเพิ่งคัดไว้ทรงประมาณนี้เพิ่งคัดไว้แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องคัดอีกในหลังจากที่สักอีกสองอาทิตย์เป็นต้นไปนะครับเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยบอกพวกเนี้ยทุกคนสังเกตสังเกตแค่ไซส์ไม่ไม่เกี่ยวกับสีนะไซส์และทรงเนี่ย ความข้อสั้นอะไรเงี้ยไม่ต่างกันเลย นะครับผม คืออันนี้ก็เป็นเทคนิคแบบว่าในการคัดปลาส่วนสีใน part ของ แต่ละสายพันธุ์เนี่ยก็อยู่ที่คนชอบ <coughs> นะครับอยู่ที่คนชอบซากุระชอบแบบไหนทำแบบนั้นนะครับผมเนี่ยมีพวก ที่ที่ผมเปิดให้โชว์เนี่ยคือแบ่งหมดนะทุกคนแล้วก็ถ้าไซส์พวกนี้มันไม่ได้ราคาแรงมากหลักร้อยเท่านั้นนะครับผมเนี่ยอย่างพวกนี้ก็เป็นซากุระหางบ่วงนะครับเป็นซากุระคาราเมลนะ แล้วก็มีติดเชื้อ red head หน่อยเห็นไหมบางตัวแบบมีหัวจุ่มๆนะครับผม พวกนี้คือคัดไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็พวกนี้เดี๋ยวพอไซส์สักสามเดือนสี่เดือนเนี่ยพอมันอ้วนเองมันก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ นี่ มันจะออกเป็นแบบนี้ นี่เห็นไหมเนี่ย เนี่ยดูดิเนี่ย สั้นไหม อย่างนี้เรียกสั้นไหม ดูดิ อันนี้คือ top grade red head เลยนะ หมายถึงของที่ฟาร์มนะหมายถึงของที่ฟาร์มนะเนี่ยดูดิอันนี้ท้องแล้วเนี่ย แต่ว่าบ่อนี้อย่างที่บอกมาบ่อนี้ไม่ไม่ได้ไม่ได้เปิดแบ่งครับ เป็นพ่อแม่เนี่ยกลมนะดูดิ อันนี้คือแบบว่าทรงลูกรักเลยนะ หัวจุ่มเนื้อขาว ตัวอ้วนเห็นไหมอุ้ยน่ารักมากดูดิ เนี่ยผมถึงบอกว่าพวกนี้ทรงอ่ะสำคัญไอ้สีอะไรพวกนี้มันยึดตามพ่อแม่อยู่แล้วนะครับผม นั่นก็เป็นแชร์เทคนิคเล็กๆนะครับเอาไปปรับใช้กันได้นะครับผมก็ประมาณนี้ อ่าแล้วก็ต่อไปนะครับก็คือโปรโมชั่นของ part ปลาหางนกยูงปลาหางนกยูงเนี่ยในช่วงนี้นะผมต้องบอกก่อน ช่วงนี้มันยังเป็นโปรโมชั่นพิเศษอยู่จนถึงสิ้นปีเท่านั้นนะคือสามคู่แถมหนึ่งคู่ห้าคู่แถมสองคู่แล้วก็เจ็ดคู่เนี่ยแถมสี่คู่ คือไอ้คำว่าแถมเนี่ยคือสามารถคละสายพันธุ์ได้จะเอาเป็นสมมุติว่าสาม สามแถมหนึ่งเท่ากับสี่คู่เนี่ยจะเป็นสายพันธุ์หนึ่งคู่ก็ได้หรือจะเป็นสายพันธุ์เดียวกันก็ได้นะครับผมแล้วก็ทั้งปลาหางนกยูงกับปลาบอลลูนเนี่ยเรามีลิงก์รวมสายพันธุ์อยู่เผื่อใครอยากดูสีดูสายพันธุ์ว่าเรามีสายพันธุ์ไหนบ้างทักเข้ามาในอ่า อ่าไลน์ได้นะครับผมบ้านเขียวแอด Farmluxguppy นะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นให้ ส่วนในกลุ่มของปลาบอลลูนก็ยังมีอยู่นะครับผม แล้วก็อีกอันนึงเป็นโปรโมชั่นพิเศษช่วงแบบสิ้นปีนะครับผมก็คือตั้งแต่คำสั่งซื้อ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะครับผมถ้าใครมีความประสงค์ต้องการหอยแอปเปิลบอกได้นะผมมาแถมไม่ให้แต่จำนวนเนี่ยเป็นยึดจากผมนะคือไม่ให้น่าเกลียดก็คือสามารถเอาไปใส่ในตู้ได้เดี๋ยวพามาดูหน้าตากันก็ได้ทุกคนนี่หอยแอปเปิลมาดูตรงนี้ง่ายสุด แล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่าข้อดีข้อข้อดีมันคืออะไรไม่ข้อเสียไม่ค่อยมีข้อข้อเสียมีอยู่หน่อยนึงนี่นี่นี่ นี่อันนี้คือหน้าตาของหอยที่ผมมาแถมให้นะครับผม คือเป็นเป็นหอยที่ผมใช้จริงนะเนี่ยดูในบ่อที่บ่อเลเทสนะไอ้พวกนี้เนี่ย เราจะเรียกว่าหอยแอปเปิลนะครับผมซึ่งข้อดีของมันอ่ะมันจะช่วยดูดเศษอาหารเวลาที่เราให้อาหารหนักมือไปหรือบางตู้หรือบางบ่อที่มันเป็นเมือกเมือกเป็นพวกตะไคร่ไงพวกนี้มันจะไปช่วยกินได้นะครับผมซึ่งหอยพวกนี้อย่างข้อเสียที่ผมเจอนะ จากที่เจอนะอาจจะมีเรื่องเศษเศษอาหารเศษขี้บ้างถ้าสมมติว่ามัน กินเยอะนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องคือมันไปแย่งอาหารปลากินเพราะผมให้ไส้เดือนมันจะชอบไปอยู่ไปอยู่ในอย่างเงี้ย ผมเจอบ่อยมากนะครับผมซึ่งไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะครับผมเอาไปได้ถ้าถ้าอยากได้นะบอกได้นะครับผมแต่ว่าตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะอันนี้เป็น สำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะก็คือทักมาบอกได้ ถ้าถ้าไม่ทักผมลืมนะครับทุกคนคือไม่ลืมหรอกคือบางที บางทีถ้าสมมติว่าผมก็ไม่รู้ว่าใครไม่อยากได้ก็อาจจะไม่ได้ให้ไปถ้าอยากได้ก็แค่ทักมาบอกนะครับทุกๆทุกๆ หนึ่งพัน บาทนะ ไม่ใช่ทุกๆ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะครับผมบอกได้เลยนะครับอันนี้คือใช้จริงนะทุกคนมาดู ใช้หมดทุกตู้นะหอยอ่ะ เนี่ยหมดมีหมดเนี่ยดูตู้นี้ ตู้นี้ก็มีหอย มีหมดนะครับมีหมด ชอบแบบไหนถามได้นะทุกคนนะ ก็คลิปในวันนี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็ อย่าลืมนะทุก ความรู้ที่ผมพูดไปในคลิปนี้นะมาจากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับผมจากที่ได้ทดลองนะครับก็เอาไปปรับใช้กันได้นะก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นแบบว่าความรู้ใหม่ๆมาแชร์ให้เพื่อนๆกันทั้งคนที่รู้อยู่แล้วหรือคนที่ไม่รู้นะก็เอาไปลองปรับใช้กันดูอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธี เล็กๆนะครับผมของที่ฟาร์มที่เอามาเอามาแชร์กันแล้วก็โปรโมชั่นหรือปลาต่างๆเนี่ยก็ทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมอยากอยากดูปลาอะไรมีปลาอะไรที่อยากได้สอบถามเพิ่มเติมได้เสมอนะครับผมในช่องทางไลน์นะ